สวัสดีค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ยายนงพาพี่น้องเขามาป่าอีกค่ะ เขาป่ามาเดินป่ามาเห็นบอนค่ะ มาเจอบอน บอนสีสวยๆค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ สีน้ำตาลดูกแดงค่ะ ดูค่ะพี่น้อง สีน้ำตาลดูกแดง แล้วก็เขียว พื้นสีเขียว ลายสีน้ำตาลดูกแดงค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องน่าจะรู้ดีนะ ว่าเป็นสายพันธุ์ชื่ออะไรเนาะค่ะนะ นะกำลังออกเยอะจ้ะพี่น้อง กำลังแตกหน่อแตกกอขึ้นมาเยอะเลยในป่าค่ะ นี่ เพิ่งออกมา นกเสียงอะไร ร้องกีดกีดจัดจ้าดอยู่ในป่า งามบ่ค่ะพี่น้อง ข่อยสะออนค่ะข่อยมาเห็น เข้าป่ามามาเห็นอยู่ออกอยู่ในป่าจ้ะพี่น้อง อยู่ใต้ห่มไม้จ้ะ หลายโพดหลายโพดจ้ะพี่น้อง <coughs> อยู่บ้านเฮาอั่นเป็นอยู่เมืองไทยบ้านเฮามีราคาเนาะจ้ะเนาะอยู่ทางพี่อยู่ในป่าเต็มอยู่จ้ะ บ่ค่อยมีราคาเนาะจ้ะเนาะอยู่บ้านเฮานี่หลักพันขึ้นไปนะคะนี่ หลักพันบาทขึ้นไปเด้อค่ะนี่บอนสีนี่เนาะจ้ะเนาะ แต่อยู่เมืองนอกค่ะ คือบ่มีราคาค่ะ ออกเต็มป่าอยู่ก็มีจ้ะ น่ะเสียงอัน เสียงอันนั้นฮ้องไหมจ้ะ เสียงจักจั่นฮ้อง จ้า ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องที่มาชมน้ำปัดน้ำกัน อันชมปลาน้ำกันจ้า จ้า